สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมเจอปัญหาอีกแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับผมไปเจอกับ พี่ๆหลายๆท่านนะครับเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัว ตัวหลิบนะครับตัวหลิบตัวเนี้ยนะครับตัวหลิบ ที่มันเป็นช่องแอร์ตัวเนี้ย Toyota เนี่ยหักบ่อยมากเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยหักบ่อยมากเนื่องจากบางทีเนี่ยเขาเอา อ่าตัว ใส่เกี่ยวกับมือถือน่ะไปเสียบนะครับแล้วก็ดัดขึ้นดัดลงแล้วมันก็ทำให้ตัวหลิบเนี่ยมันหักนะครับทีนี้ ถอดตัวเนี้ยเขาอยากรู้ว่าถอดยังไงนะครับมันถอดง่ายถอดยากขนาดไหนเดี๋ยวเนี้ยผมพาไปดูนะครับว่าตัวหลิบ ของตัว Toyota ถอดง่ายถอดยากขนาดไหนวันนี้เอา Toyota Camry มาให้ดูเดี๋ยวพาไปดูครับไปลุยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะว่า รถ Toyota อาจจะไม่ทุกคันนะครับแล้วแต่คันนะครับบางทีเนี่ยที่เขาใส่ตัว เสียบเข้าไปเพื่อ ยึดเกี่ยวกับพวกมือถืออะไรพวกเนี้ยนะครับมันไปดัด มันไปดัดพวกหลิบพวกนี้นะครับเวลาเราดันขึ้นดันลงเนี่ยมันก็เลยทำให้หลิบพวกนี้มันหักนะครับวิธีการถอดตรงเนี้ยเห็นไหมฝาครอบข้างบนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry เนาะฝาครอบตัวเนี้ยมันดันออกได้เลยนะ นี่นะครับดึงดึงตรงนี้ขึ้นก่อนนะแล้วก็ดึงกลับหลังนี่เห็นไหมเนี่ยล็อกเขามีแค่นี้ครับ เนี่ยล็อกข้างในมีแค่นี้ นะครับแล้วก็หลิบมีแค่นี้ส่วนตัวเนี้ย นะครับคุณก็งัดออกได้เลยนะครับส่วนตัวหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะดึงและงัดออกได้เลยหรือไม่ก็ดันข้างหน้าตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ยกออกแค่นั้นเองครับ นี่นะดึงนี่เห็นไหมดึงออกมาแค่นี้เองนะครับเนี่ยสามารถหลุดออกได้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ เป็นปลั๊ก นาฬิกานะครับถอดปลั๊กนาฬิกาออกนะครับแล้วก็หลิบตัวเนี้ย นี่นะครับนี่ เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นี่นี่หนึ่งสอง แล้วก็มีด้านบนนะครับที่อยู่ด้านในตรงเนี้ย นะครับที่อยู่ข้างในตรงนี้แล้วเนี่ยข้างในตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมจะมีอยู่สี่ล็อกนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สี่ล็อกนะครับให้คุณ ใช้ไขควงเนี่ยกดลงไปนะครับกดลงไปแล้วก็ดันออกนะครับพอดันออกปุ๊บ ตัวนี้มันจะหลุดออกมาเลยนะครับตัวนี้ตัวตรงนี้จะหลุดออกมานะครับหลุดออกมาข้างนอกแล้วเราก็สามารถที่จะซ่อมหลิบตัวนี้ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหักที่ข้างๆตรงนี้นะครับคือวิธีการซ่อมก็คืออย่างที่ผมบอกครับ จะมีล็อกอยู่นะครับหนึ่งสองนะหนึ่งสองแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนี่นะอีกฝั่งหนึ่งอยู่ข้างในตรงนี้นะเนี่ย แหย่เข้าไปนะครับถ้าถ้าเกิดคุณส่องดูเนี่ยแหย่เข้าไปปุ๊บมันจะมีสองล็อกนะครับซึ่งเป็นเป็นล็อกที่เหมือนกันกับด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับเป็นล็อกเหมือนกันเลยนะครับงัดแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยนะครับเขาก็จะหลุดหลุดออกมานะครับหน้ากากตัวนี้จะหลุดออกมานะครับคุณก็สามารถที่จะซ่อมหลิบตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่คือวิธีการถอดง่ายๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ถอดให้ดูเพราะว่าผมผมไม่อยากตั้งนาฬิกาใหม่นะครับผมขี้เกียจถอดตั้งนาฬิกาใหม่นะครับก็ผมมาแนะนำแล้วกันเนาะว่าไอ้หลิบที่มันงัดออกเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับแล้วก็วิธีการถอดเนี่ยล็อกอันเนี้ยจะมีอยู่สี่ตัวเห็นไหมเวลาวิธีการใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับคุณก็ยัดเข้าไปให้พอดีช่องนะครับแล้วกดเข้าไปครับ นี่ เห็นไหมแค่นี้เองนะครับ นี่คือวิธีการใส่นะครับ แล้วก็วิธีการถอดอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับลิบส่วนใหญ่พวกนี้มันจะหักตรงนี้นะครับหักข้างๆตรงนี้นะครับ ของพวกรถ toyota เนี่ยมันจะหักด้านข้างนะครับ ก็ถอดออกมาซื้ออะไหล่มาใส่นะครับอะไหล่ตัวหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ซื้อตัวลิบมาใส่ให้มันตรงรุ่นนะ พอคุณประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาฝาครอบตัวบนก็ทำเหมือนเดิมครับ ดันแค่ให้เข้าตรงล็อกเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีล็อก มีล็อกของเขาอยู่นะครับ เนี่ยล็อกของเขาอยู่กดกดแล้วก็ดัน เนี่ย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการถอดนะครับ เพื่อซ่อมตัวลิฟช่องแอร์ง่ายๆเลยนะครับ ของรถ toyota ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแคมรี่หรือ อันติส วีออสอะไรส่วนใหญ่นะครับ ก็จะซ่อมแบบนี้นะครับ ถอดแบบนี้ นี่คือวิธีการถอดแล้วก็ประกอบง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยง่ายมากเลย โอเค ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่คือวิธีการถอดเนาะ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆ สไตล์เราแบบนี้เสมอๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ